สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมชยันต์เจริญโชคทวี ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติโดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ TNN รายการของเรามีวัตถุประสงค์ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติโดยใช้แนวคิดและข้อเสนอแนะของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 62 เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศและเป็นการเผยแพร่ความรู้และสาระสำคัญให้กับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้รายการคิดเพื่อชาติของเรานะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ตระหนักถึงข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งท่านผู้ชมเองก็ได้มีการใช้ด้วยปลายนิ้วสัมผัสอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะมากมายนะครับซึ่งจริงๆคือเรื่องสำคัญนะครับวันนี้รายการคิดเพื่อชาติเราก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ปริญญาหอมเอนกนะครับท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท เอซิส โปรเฟสชั่นนัล เซ็นเตอร์ จำกัด และท่านก็ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ในคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินะครับซึ่งจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับถึงความสำคัญในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับสวัสดีครับอาจารย์ออสครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกอาจารย์ออสเหมือนเดิม
ครับ
นะครับซึ่งอาจารย์ออสเองก็เป็นนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 62 นะครับก็เป็นหนึ่งในทีมงานที่นำเสนอการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติให้กับท่านนายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีและก็ผู้นำเหล่าทัพที่ผ่านมาของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่
ครับ
62 นะครับอยากจะเรียนถามอาจารย์ออสนะครับเราได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของ การทำตลาดข้อมูลส่วนบุคคลไปแล้วเมื่อตอนที่แล้วนะครับว่าเป็นไงบ้างอะไรบ้างทีนี้ อาจารย์ออสก็ได้ฝากท่านผู้ชมเมื่อคราวที่แล้วว่าอยากให้ตระหนัก ถึงข้อมูลส่วนบุคคลนะท่านผู้ชมบางครั้งก็ใช้แอปหรือใช้อะไรต่างๆโดยไม่ได้คำนึงถึงอะไรก็ตามทีนี้ อยากจะเรียนสอบถามอาจารย์ออสนะครับว่าวันนี้สาระสำคัญเลยของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยในแง่สาระสำคัญนะครับว่าเราจะคุ้มครองกันยังไงหรือให้ทุกคนได้ตระหนักอะไรมากขึ้นครับอาจารย์ครับ
ครับก็คงจะต้องเท้าความก่อนว่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมาจากไหน
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะมีสไลด์ เสริมให้ด้วย
ครับ
นะว่าอยู่ๆมาได้ยังไง
ครับ
นะเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีชาวยุโรป ใน European Union EU เนี่ยเขาทำขึ้นมาก่อนละ
ก่อนหน้านั้นแล้ว
ใช่ละ2 ปีละเพราะว่าเขาประสบปัญหาที่ว่า
ครับ
มีธุรกิจบางธุรกิจหรือแพลตฟอร์มบางอย่างที่ ดึงข้อมูลของคนในชาติเขาในกลุ่มยุโรปมันมี เป็นสิบสิบชาติใช่ไหม
ครับ
เวลาเราไปยุโรปก็ออกเชงเก้นไปเข้าประเทศนั้นประเทศนี้
กลุ่มยุโรป
เขาก็พบว่าการทำธุรกิจของบางบริษัท
ครับ
ทั้งในยุโรปเองหรือในอเมริกาทั่วโลกเนี่ยมีการละเมิด Privacy ของคนในชาติเขา
อืม
อยู่บ่อยครั้งหลายครั้งหลายคราอยู่ เขาก็เลยต้องออกกฎหมายกัน
อืม
ออกกฎหมายชื่อ GDPR
นี่คือกลุ่มสหภาพยุโรป
ใช่เป็นแบบต้นแบบเลยดีกว่า
ครับ ครับ
ต้นแบบของเรื่องการพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
ซึ่งเขาก็ออกเป็นกฎหมายชื่อว่า General Data Protection Regulation
อืม
ถ้าในวงการเนี่ยเขาจะยาวนะอาจารย์เขาก็ GDPR
อืม
อันเนี้ยคือคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของ
รู้เรื่อง
ชาวยุโรป only อาจารย์
อืมเฉพาะกลุ่มเขากลุ่มยุโรปเขา
กลุ่มเขาและคนที่สมมติการบินไทยจะไปอยู่เปิดออฟฟิศที่ปารีส
ครับ
ก็ต้อง comply GDPR
อืม
คนไทยจะไปทำโรงแรม
ที่นู่น
ที่นู่นก็ต้อง comply GDPR
ครับอืม
แต่ถ้าเราอยู่ที่เนี่ย ฝรั่งมาพักเดินเข้ามามาพักโรงแรมเราอยู่แถวสมุยหัวหินอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ได้ไปโฆษณาไปออกบูธไปทำออฟฟิศอะไรที่นู่น
ที่เขาที่นู่น
เราไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อ๋อเพราะมันอยู่ที่ territory ด้วย
ครับ
นะแล้วอาจารย์ดูในรูปที่ผมจะโชว์ให้ดู GDPR Fine Tracker and Statistics คือ
ครับ ครับ
ใครโดนปรับไปแล้วเท่าไหร่
อืม
น่าสนใจนะอาจารย์
ครับหลังจากที่เขามีการออกพรบในสหภาพยุโรป
ใช่ใช่อาจารย์ลองดูในรูป
ครับเห็นแล้วครับอาจารย์
คนที่โดนปรับมากที่สุดนะฮะอาจารย์
เยอะเลยครับอาจารย์
ครับ ไม่เท่าไหร่อาจารย์
นี่สกุลเงินยูโรนะครับ
ครับ50 ล้านยูโรอาจารย์
ครับ
Google ครับอาจารย์
ออก Google ครับ
แพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่นี่โดนเล่นงานหมดเลย
อากูเรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยไปแล้วเขาบอกละเมิดเขา
อืม
การขอข้อมูลส่วนบุคคลไม่ชัดเจนมากแล้ว Google ก็อุทธรณ์อาจารย์
ครับ
ก็เป็นคดีความขึ้นส่งขึ้นศาลกัน
นี่คือศาลโลกเลย
คือมันมาจากการที่ว่ามีแพลตฟอร์มมาใช้ข้อมูลของคนในชาติเขาแล้วเหมือนกับว่าเอาข้อมูลไปแล้วเขาบอกว่าไม่ถูกหลักเขาอะ
ครับ
เขาก็สร้างกฎหมายขึ้นมาเพื่อฟ้อง
ครับ
เอาค่าปรับ คือจริงๆผมว่าเขาไม่อยากปรับหรอก แต่อยากจะให้มัน
เตือนสติ
อยู่เตือนสติหรืออยู่กันได้ว่า
ดูกันได้
อย่ามาทำอย่างนี้
ครับ
เพราะว่าประโยชน์ Google ก็ได้ประโยชน์แต่เขามองว่าชาวยุโรปเสียประโยชน์
เสียประโยชน์
อันนี้คือเรื่องราวแล้วก็ถ้าดูเนี่ยภาพต่อไปเนี่ย นะ Google 50 ล้านเหรียญบริษัท TIM Telecom Provider 27 ล้านเหรียญ
อืมหลาย
Australian Post 18 ล้านเหรียญ
หลายองค์กรที่โดนเลยนะครับอาจารย์
โอ้โห เป็นหางว่าวเลย
ครับ
ผมเลยบอกว่ากฎหมายเนี่ยอาจารย์มันมีความสำคัญ
ครับคืออย่างที่อาจารย์กำลังพูดถึงเนี่ยของสหภาพยุโรปคือกลุ่มพวกเนี้ย ตัดสินไปเรียบร้อยแล้ว จะต้องชำระแล้วใช่ไหมอาจารย์
อ๋อนี่จบแล้ว
จบไปแล้วคดีคือพูดง่ายองค์กรพวกเนี้ยจะต้องจ่ายแล้ว
อยู่ต้องจ่ายนี่ เขาเลยมาทำเป็น record ไว้
อืม
ประวัติการปรับกัน
ครับ
เพื่อเป็นอุทาหรณ์
อืม
ให้ดูว่าถ้าเองไม่ comply เนี่ย จะเอาโดนขึ้นชื่อมาเหมือนพวกแบ็คลิสต์นะอาจารย์เนาะ
แบล็คลิสต์
มันก็จะทำให้
เพราะเนี้ยอาจารย์ออสเคยพูดเมื่อตอนที่แล้วเหมือนกันว่า
ใช่ใช่แต่นี่เอาให้ดูเลย
เรา ตัวเราเนี่ยเป็น personal data เนี่ยมันเหมือนเราเป็น product เลย ให้กับองค์กรพวกนี้หรือแพลตฟอร์มพวกนี้ครับ
ใช่มันโยงกันมันโยงกัน นี่คือตัวแก้อาจารย์
ครับ
ตัวแก้นะ แล้วก็คนถามว่าเอ๊ะแล้วอยู่ GDPR เนี่ยมันงอกมาได้ไงอาจารย์
อืม
มันก็มีตัวต้นฉบับเลยอาจารย์
ครับ
ตัวแบบคัมภีร์ไบเบิลมันเลยนะ ที่พูดถึงเรื่องนี้อ่ะก็คือเขาเรียกว่า OECD
ครับ
มันเป็นหน่วยงานที่เป็น non-profit ที่ทุกประเทศในโลกมารวมตัวกันอาจารย์
อ๋อถ้า non profit ก็ง่ายละ
อาจารย์เคยเห็นรัฐมนตรีต่างประเทศไปประชุม
เออไม่ไม่แสวงหากำไร
อะไรท่านอธิบดีไปประชุม OECD อะไรเนี่ยเพื่อจะหาข้อยุติ
ครับครับ
หามาตรฐานกลาง
ครับ
กับโลก
ครับ
นะฮะซึ่ง OECD เนี่ยก็ออกหนังสือชื่อ Privacy Framework ออกมาว่า หลักการเนี่ยมันมี 8 หลักการอาจารย์
อือฮึ
คือ 8 กฎเหล็ก
ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย
8 principle หลัก
ครับ
หลักการหลักของไอ้ข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
อาจารย์มันเหมือนกับคำว่าหลักการเป็นอย่างนี้มันเหมือนกับ อะไรอะแนวความคิดหลักเช่นถ้าเป็นศาสนาพุทธ จะว่าคอของศาสนาพุทธอยู่ตรงไหน
อืม
ก็อาจจะเป็นเรื่องไตรลักษณ์
อ่าฮะ
อาจจะเป็นเรื่องอริยสัจสี่
ครับ
สติปัฏฐานสี่สัมมาทิฏฐิอันนี้วันนี้ประเทศนะอาจารย์แต่ถ้าเราเข้าใจแก่น
<laughs> แก่น
ของศาสนา
ตัวคลอมาเลย
เราก็จะเข้าใจเพราะฉะนั้นหลักการเนี่ยทุกอย่างก่อนจะออก
อืม
PDPA
ครับ
GDPR มันต้องมีคอมัน
อืม
เนี่ยดูรูปต่อไป
ครับ
นะถูกนำมาเป็นมาตรฐาน standard กฎหมายเต็มไปหมดเลย
อืม
นะครับแต่จริงๆแล้วอาจารย์มีหมด8ข้อ
อืม
นะครับขอภาพถัดไปเลยฮะ
อืม
8ข้อคือ1ต้องรวบรวมข้อมูลอย่างจำกัดข้อ1ก็คืออาจารย์มาสมัครอะไรกับผมผมเป็นธนาคารนะ ผมเป็นร้านอาหารผมเป็นโรงแรมอะไรก็แล้วแต่
นี่หมายถึงองค์กรนะอาจารย์
ผมจะเก็บข้อมูลอาจารย์ได้เนี่ยเท่าที่จำเป็นนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเก็บที่เก็บอาจารย์อย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ได้นะว่าอาจารย์เปิดบัญชีผมอาจารย์มาคนเดียวใช่ไหมบัญชีเดียว
ครับ
ผมถามอาจารย์ภรรยาอาจารย์ชื่ออะไร ไอ้มัน
อ๋อไม่ควรละ
จะยังไงละ
อืม
เบอร์โทรศัพท์ภรรยาอาจารย์ชื่ออะไรเบอร์อะไรไอ้เงี้ยมัน
อืมอืมอืม ต่อไปเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่า
อืม
เอาไปทำไม
อืม
มันจะไปเข้าข้อ3คือต้องระบุวัตถุประสงค์ สมมติกรมธรรม์
อืม
ถามชื่อภรรยาพอเข้าใจมี
ผู้รับผลประโยชน์
คนรับผลประโยชน์แต่นี่มันอะไรเนี่ยมาคนเดียวเปิดคนเดียว
เปิดบัญชี ก็เซ็นคนเดียวด้วย
ถามอะไร ถูก
ภรรยาไม่ได้เซ็นด้วย
นะใช่มันไม่ได้แล้วก็เรื่องคุณภาพของข้อมูลมันต้อง up to date
อืม
ไม่ใช่ว่า เคยสมรสแต่ยา ข้อมูลยังสมรสอยู่คือข้อมูลไม่มัน
อืม
outdate จะได้บอกว่า
เอาเลยเอาเดทนะครับ
แล้วก็คนที่ข้อมูล outdate หลุดออกไปเนี่ยหรือว่าคนไป perceive เงี้ยเข้าใจผิด
อ่านึกว่า
คือหลักการของข้อมูลส่วนบุคคลคือเมื่อข้อมูลหลุด คนนั้นมันจะต้อง
ไม่เสียหาย
ไม่เสียหายหรือเสียหายน้อยเรื่องอะไรก็แล้วแต่
อืมครับ
แล้วก็ห้ามเอาข้อมูลไปใช้โดย ไม่บอกวัตถุประสงค์ข้อ3 อาจารย์
ไม่ได้ อืม
นะแล้วก็ จะเอาไปใช้นะอาจารย์ use limitation policy ด้วยต้องใช้แบบจำกัด
อืม
คือเคยบอกว่าจะเอาไปใช้อะไรเนี่ย
ก็ต้องหยุดเท่านั้น
ใช้ภายในบริษัทยกอย่างอาจารย์ แต่อาจารย์มีบริษัทลูกอีกเป็นร้อยบริษัท อาจารย์เอามาให้ใช้ไม่ได้พุทธ
ไม่ได้เออ
อาจารย์เป็นแบงก์ บริษัทลูกอาจารย์เป็นประกันภัย
ครับ
ให้ช่วยเอาเบอร์คนใช้บัตรเครดิตไปโทรขายประกันในเครือหน่อยดิ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ได้ละ
ไม่ได้เลยเพราะมันไม่ตรงอะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ แบงก์มีบริษัทเครือเป็นประกันภัยเยอะอาจารย์
ใช่นี่ผมยกตัวอย่างนี้อาจารย์เห็นภาพนะ
ครับ ครับ
หรือว่าหลักการการรักษาความปลอดภัยแต่ก่อนอาจารย์บอกอุ้ยทำเต็มที่ละแฮกเกอร์มันเก่ง มันเอาข้อมูลไปอาจารย์ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินบ่อยอาจารย์
อันนี้ไม่ได้ละเพราะว่าขั้นต่ำคุณต้องทำ
ไม่ได้ละ อืม
พอคุณหลุดใช่ไหมคุณไม่ทำขั้นต่ำใช่ไหม ปรับ
นี่หมายถึงกำลังพูดถึงตัวองค์กรที่เหมือน controller หรือเก็บข้อมูลนี้ถูกต้องไหมอาจารย์
ใช่เพราะถึงบอกไงให้กลับมาที่ข้อ1เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ อืม
เก็บเท่าที่จำเป็นอาจารย์
ครับ
แล้วก็เก็บในระยะเวลาที่จำกัดเลยนะอาจารย์
อืม
เขาเรียก retention period
ครับ
สรรพากรเก็บอาจารย์เท่าไหร่10 ปี
10 ปี
เขาลบทิ้งเลย เขาจะเก็บให้มันแฮกเกอร์มันมาเหรออาจารย์ คือ
อืม
ยิ่งเก็บไว้นาน มันก็เป็นภาระที่มันต้อง
อันตราย ภาระของคนเก็บ
ปิดกั้นข้อมูลล็อกข้อมูลป้องกันไม่ให้แฮกเกอร์มาเอาอะไรต่างๆพวกนี้นะ
เพราะต่อไปนี้จะเอาผิดคนเก็บด้วยถูกต้องไหมครับอาจารย์
แน่นอนเลยอาจารย์แน่นอนเลยแล้วก็ต้องเปิดเผยทำอะไรต้องเปิดเผย
ครับ
ถ้าข้อมูลลูกค้าอาจารย์โดนแฮก ต้องแจ้งภายใน72 ชั่วโมง
อืม
ว่าพี่คะ ผมเคยมีธนาคารหนึ่งโทรมา
แจ้งเจ้าของข้อมูลอ่ะ
โทรธนาคารโทรมาผม2 ทุ่มอาจารย์สวัสดีค่ะคุณปริญญาลืมจ่ายบัตรเครดิตป่ะ
เออ
ปรากฏไม่ใช่ ขอแสดงความเสียใจด้วยว่า ข้อมูลของพี่ได้ถูกแฮกไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
มีข้อมูลดังต่อไปนี้ แล้วโทรมาทำไมเนี่ยบอกให้รู้
อ่า อ้าว
แค่นั้นแหละมันเป็น procedure เขา
อ๋อครับ
เป็นหลักการทางกฎหมาย หลักการมีส่วนร่วมของข้อมูล เราจะเอาข้อมูลไปให้ third party thirty อะไรพวกนี้เราขอเขาอย่างไร
หมายถึงขอเจ้าตัวหรือยัง
ใช่
หมายถึงที่ว่าผมทำกับอาจารย์คุณไหนไม่ได้
แล้วเขามีส่วนร่วมว่าเขาก็ยอมอาจารย์ ให้อาจารย์ใช้อาจารย์โรงแรม A แล้วกัน
อืม
มาพักแล้วมาดูแลไม่ดีเลยอยากย้ายไปอยู่ในเครือโรงแรม B
อืม
อันนี้เขาบอกให้ลบข้อมูลเขาออกเลย
อืม
ห้ามเก็บไว้เพราะว่าฉันไม่อยู่กับเธอละ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยลบหรอกใช่ไหมอาจารย์
เลยเราเก็บ
ไม่ได้หรอก
พอถ่ายบัตรประชาชนเราไปด้วย
เขาเรียก right to be forgotten
อืม
สิทธิ์ที่จะถูกลืมอาจารย์
อืมไล่ไปว่าสิทธิอือฮึ
ขนาดนั้นเลยนะ เป็นสิทธิของเขาว่าเขาจะถูกลืมได้แล้วก็หลักการความรับผิดชอบที่ต้องมี
ครับ
accountability กับข้อมูลของลูกค้า คือเราไปขอเขามาเนี่ยเขาให้เรามาเก็บในคอมพิวเตอร์เราเนี่ย
ครับ
เป็นภาระเรานะ
คือคุณจะมาอ้างไม่ได้ว่าคอมพิวเตอร์โดนแฮ็กโดนขโมย
ซึ่งที่ห่วยอะไรเงี้ยมันไม่ได้
memory ไม่ได้อืม
เพราะมันเข้าข้อ5
อืม
เพราะนั้นก็เลยบอกว่า สรุปทั้งหมดที่พูดเมาส์มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย คือเพื่อรักษาสิทธิ์ ของเจ้าของข้อมูล
อืม
ลูกค้าอาจารย์ เป็น Data Subject คือเจ้าของข้อมูลอาจารย์เป็น
ครับ
Data Controller
ครับ
เป็นผู้ควบคุมข้อมูล แต่ once ที่อาจารย์ไปเป็นลูกค้าแบงก์ อาจารย์กลายเป็น
Subject แล้ว
subject แล้ว แล้วก็แบงก์ก็กลายเป็น
Controller แล้วอืม
controller เพราะนั้นการที่ว่าโอ้ยเอา Data มาเลยเอามาเยอะๆนะ มันไม่ใช่ว่าจะดีนะอาจารย์
อันตรายอันตราย
มันจะไปย้อนแย้งกับ2ตอนที่แล้ว
ครับ
ว่าโอ้ทุกคนหิวกระหาย Data มาก อยากจะเอามาทำ
ครับ
Big Data ทำ Personalize
เออ ครับ
แต่รู้ไหมว่า Data ที่เอามาเนี่ยดูที่ Google เนี่ยเอา Data มาเท่าไหร่อาจารย์
อืม โดนซะ
เจอไป50ล้านเหรียญ
โดนไปเรียบร้อย
ถึงบอกว่าตอนนี้มันคือการ balance ของโลกอาจารย์
อืม
ระหว่างธุรกิจที่เป็นเอาตรงนะอาจารย์ capitalism
อาครับครับ
ใช่ไหมคือ make money จาก Data
Make money ครับ
เครื่องจักรผลิตเงิน กับการที่คนเหล่านี้ถูกละเมิด
ละเมิด
ถูกอะไรเนี่ย มันก็มายันกัน มันเป็นการ balance
มันเป็นไงก็จะเสียเปรียบอย่างเดียวนะ
โอ้แย่เลย
ใช่ subject จะเสียเปรียบอย่างเดียว
ถ้าไม่มี GDPR มานี้เละเทะกว่านี้อีกใช่ไหม
ครับ อะฮะใช่
นั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยเราจึงรอช้าไม่ได้
ครับ ครับ
เมื่อ2 ปีก่อน
ครับ
เราก็เลยพัฒนา เขียนพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลขึ้นมา
อืม
ผมก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการ
นี่คือด้วยคณะกรรมการรักษาความ
ใช่ผมเป็นหนึ่งในหนึ่งนั้นคือคณะกรรมการปลอดภัยไซเบอร์เนี่ยคณะกรรมการหนึ่ง
ปลอดภัยชาติ ครับ
ร่างพรบไซเบอร์
อีกคณะกรรมการหนึ่ง
คณะกรรมการคุ้มครองส่วนบุคคลอีกคณะหนึ่งเนี่ย
อืม
คณะกรรมาธิการวิสามัญร่างพรบนะ
ครับ
ก็อีกคณะหนึ่งผมอยู่ทั้งสองคณะเลย
อืม อืม
ผมก็โชคดีอาจารย์เช้าเช้าร่างพรบไซเบอร์
บ่าย <chuckles> คุ้มครอง
บ่ายร่างพรบคุ้มครอง ผมอยู่รัฐสภาสองเดือนเต็มอาจารย์
อืมนี่ถึงเรียนเชิญอาจารย์ครับ
แทบไม่ได้ทำงานเลย แต่ว่ามันไม่ใช่ผมคนเดียว มีกฤษฎีกามีกระทรวง
อืม อ๋อเพราะมันต้องร่วมกันทุกฝ่ายทุกฝ่ายว่าเกี่ยวข้องยังไงอะไรยังไง
ใช่ใช่ใช่มีผู้เชี่ยวชาญหลากหลายหลายด้านแล้วก็
ครับ
มาเหมือนกับว่าประชุมสุมทุมกันนะว่า
ครับ
พรบคุ้มครองข้อมูลของประเทศไทยเราเนี่ย หน้าตามันควรจะออกมาเป็นไง
อืม
จะไปลอก GDPR ทั้งหมด
ก็ไม่ได้
ตามฝรั่งก็ไม่ได้
ครับเพราะว่าอาจจะไม่ใช้กับเราไม่ได้ครับ
เราก็ต้อง tone down ลงใช่ว่าเรา GDP บ้านเราก็ไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยครับ
ครับ พอมันมีเรื่องต่อไปเนี้ยมันจะมีเรื่องของข้อจำกัดและหรือเรื่องโดนเข้ามาควบคุมมาตรการต่างๆแล้วเนี่ยนี้ในแง่ของการจัดเก็บข้อมูล ถ้าของธุรกิจนะฮะอาจารย์โดยเฉพาะธุรกิจระดับโลกเนี่ยเขาจะมีแนวทางยังไงในการจัดเก็บข้อมูลแล้วครับอาจารย์
ครับ โอเค โอเค แนวทางของธุรกิจทั้งระดับ บ้านๆเนี่ยนะ
นะจนถึงระดับโลกเลย
หรือระดับโลกเนี่ยนะแนวทางเดียวกันหมด
ครับ
เพียงแต่ว่าใครจะทำมากทำน้อย ในยุโรปเนี่ยเขาจะมีการ definition SME
อืม
SME เขาอาจารย์ไทยที่เขาแบ่งไง เขาแบ่งด้วยจำนวน employee
ไม่ได้แบ่งด้วย capital
ใช่เขาบอกว่าถ้าพนักงานน้อยกว่า
เงินทุน
250 คนเป็นเหมือนกับเล็กหน่อย
ครับ
แต่ของเราที่250 คนก็
ใหญ่แล้วอาจารย์
ใช่ไหม
ไม่
มันคนละสเกล
มัน L แล้วครับเป็น large แล้วครับ
เขาบอกว่าเขาจะไปตามสิ่งที่เรียกว่า ฐานในการประมวลผลกัน
อืม
ฐานในการประมวลผล ภาษาฝรั่งขอดูอีกรูปหนึ่งนะเขาเรียกว่า
ฮะ ครับ
lawful basis
อืม
basis ก็ฐาน
ครับ
lawful นั่นคือตามฐานประมวลผลตามกฎหมาย
ครับ
under GDPR
อืม
ของเราก็ under PDPA
อืม
Personal Data Protection Act
ครับ
ก็คือเราก็โคลนมาระดับหนึ่งแล้วก็ประ modify อะไรกันนะ
ครับ
ตัว lawful basis เนี่ยหลักการของบริษัทใหญ่ที่เขาเก็บข้อมูล วิธีการที่เขาจะทำให้เขา ไม่ผิดกฎหมาย
อืม
ไม่โดนฟ้องร้องถูกไหมอาจารย์
ถูกต้องครับเพราะต่อไปนี้จะโดนแล้วใช่ครับ
อาจารย์กำลังถามตรงนี้ใช่ไหมว่า ถ้าเจ้าของกิจการดูอยู่ตอนนี้
ทำไงอาจารย์
ทำไงเขาบอกมันมีอยู่หกฐานอาจารย์
ฮะ เพราะอาจารย์น็อตพูดตั้งแต่ตอนต้นแล้วต่อไปเนี้ย controller ผู้เก็บข้อมูลเนี่ย
ต้องปฏิบัติตามไอ้หกฐานนี้
ยังไงบ้างครับอาจารย์
ฐานนี้เหมือนฐานลูกเสือเลยนะอาจารย์ไปฐานนี้ไปเก็บเชือกก่อนแล้วไปฐานหนึ่ง
<laughs> มันผูกเงื่อนเอา
แต่อันนี้มันไม่ใช่ว่าต้องเดินให้ครบทุกฐาน
ครับ
ถ้าเข้าฐานใดฐานหนึ่งนี่คือผ่านเลย
อืมอ๋อฐานใดฐานหนึ่งที่อาจารย์น็อตกำลังจะพูดต่อไปเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ก็สามารถจะเอาข้อมูลเข้ามา
ครับ
ในฐานแบบนั้นได้แต่นิดหนึ่งอาจารย์
อื ม
ข้อมูลบางอย่างมันไม่เข้าฐานนั้น
ไม่เข้าทั้งหกฐาน
มัน ต้องเข้า1 ใน 6แน่แต่มันไปเข้าฐานที่1ไม่ได้ก็ไปเข้าฐานที่2 เข้าฐานที่3
อ๋อต้องเข้าหนึ่งในหกแน่ อ่าครับ หรือสี่ห้า
ที่5 หรือบางทีมันอาจจะเข้าทั้ง
หมดเลย
1กับ 3ก็ได้เดี๋ยวอาจารย์ลองฟังดูอาจารย์จะนึกภาพออกว่ามันเป็นไงอันนี้มันวิชาการมาก
อืม ครับ เนี่ยครับ ดีครับอาจารย์เพราะว่า
แต่ว่าจะพูดแบบชาวบ้านแม่ค้าตลาดฟังเข้าใจเลยไม่ต้อง
ครับก็อยากให้โดยเฉพาะผู้เก็บข้อมูลเนี่ย controller ที่ว่าเนี่ยต้องตระหนักบ้างละ
ปวดหัวมาก ฐานแรกอาจารย์หนึ่งนะ
ครับ
ขออนุญาตเป็นภาษาฝรั่งนะอาจารย์
ได้เลยครับอาจารย์
ภาษาอังกฤษนะเรียกฐาน consent
อืม
แปลไทยดีไหมอาจารย์
ดีด้วยครับอาจารย์ครับ
การให้ความยินยอม
ครับ
ก็คืออาจารย์จะเก็บข้อมูลลูกค้าเนี่ยขอความยอมเขายัง ถ้าเป็นแบบฟอร์ม
ขอเจ้าของข้อมูลแล้วยัง
อาจารย์ กรอก
เซ็นด้วย
ข้าพเจ้ายินยอมเซ็นด้วยถ้าบอกอุ้ยนี่ยุคไหนกันแล้วเนี่ย no ไม่อยากเซ็น e-form
อืม
e-consent เปิดมาอาจารย์เคยเห็นไหม
เคยเห็นครับ
อาจารย์โหลด mobile app ของแบงก์ป่ะ บางทีเขาให้อัปเกรด
ด้วย ถูกต้องอาจารย์
พออัปเกรดมาอาจารย์ใช้ไม่ได้นะ
ได้ต้องยอมรับกัน
อาจารย์ก็กดติ้ง
ต้อง accept กัน อืม
อันนี้อาจารย์ consent ไปแล้ว
นี่คือฐานหนึ่งเลย
อันนี้คือเจ้าของข้อมูลเนี่ยยอม
ยอม
และผู้ควบคุมข้อมูลเขาจะเอาข้อมูลเรามาใช้
อืม
อย่างถูกต้องตามกฎหมายอาจารย์ไปฟ้องร้องอะไรเขาก็ไม่ได้
อืม
อันนี้คือ e-consent นะ
ครับ
อันที่สอง contract contract คือสัญญาอาจารย์
อืม
อย่างพนักงานมาสมัครงานเรา อาจารย์ต้องขอ เลขบัญชีเขาไหม
จริงๆอาจารย์ไม่ได้ขอเลยขอเนี่ยสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนวุฒิการศึกษา
เลขบัญชีต้องขอเพราะอาจารย์ต้องโอน
โอนเงิน
ใช่แต่ถ้าปกติคนอยู่ๆมาขอเลขบัญชีเราเราก็ไม่ให้
สลาเล่ ครับ
อันนี้คือเขาต้องเป็นต้องปฏิบัติตามสัญญา หรือจะเป็นการบินไทยเขาบอกเขาขอทราบศาสนาอาจารย์ซึ่ง sensitive นะ
อืมอืมอันนี้ sensitive อาจารย์
แต่เขาบอกว่าเขาอยากรู้ว่าอาจารย์เป็นมุสลิมป่ะ
อืมเพราะมันต้องแยกแยะ
เพราะเขาจะไม่ได้เสิร์ฟหมูให้อาจารย์
ครับ
อาจารย์พอเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับ
อันนี้มันก็คือ มันก็ ถ้าไม่ให้เนี่ย ไอ้ contract ก็ไม่บังเกิดเหมือนอาจารย์ไปสมัครไอ้ประกันชีวิต
อืม
โอ้โหขอเพียบเลย
เพียบเลยอาจารย์จริง
ประวัติที่โรงพยาบาลอาจารย์ลองไม่ให้ดิ
มันก็ไม่ให้ประกันอาจารย์
ถูกเพราะนั่นมันคือ
ครับ
based on contract ที่มีต่อกันถ้าอาจารย์ให้ข้อมูลเท็จอาจารย์ไปเคลมก็ไม่เคลม
ครับ ไม่ได้อีกเมื่อตรวจพบภายหลัง
เคลียร์นะ
ครับ ฐานสาม
สามเรื่องของ legal obligation
อืม
เรื่องกฎหมายบอกให้ขออาจารย์
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์เคยดีลหน่วยงานราชการใช่ไหม
ครับ
เขาบอกต้องเอานู่นเอานี่เขาต้องเก็บอาจารย์ไว้กี่ปีสรรพากรตัวอย่างเลย
อ่าใช่เลยครับอาจารย์
ใช่ไหมสรรพากรเนี่ยไปขอแบงก์บอกอาจารย์โอนเงินไปเท่าไหร่เนี่ย
อืม
อยู่ๆขอเซ็นไม่อาจารย์ไม่ได้นะอาจารย์
อืม
แต่เขาออกกฎหมาย ว่า transfer เกินกี่ครั้งอ่ะ
อ่าอ่า
3,000 ครั้งอะไรผมจำไม่ได้ละ
เขาสามารถตรวจสอบได้
อันเนี้ย
สอบกตรวจสอบได้เลย
เขาไม่ได้เข้ามาขออาจารย์ แบงก์ต้องส่งเลย
อืม
คือต้องคัด transaction นี้ออกมา แล้วส่งให้สรรพากรตรวจสอบ
ครับ
อย่างนั้นเลยนะอาจารย์
ใช่ตอนนี้มีกฎหมายตัวนี้แล้วครับอาจารย์
ถูกนะฮะอาจารย์นะฮะ
ไอ้พวก transaction
ถูก
การโอนเงินเนี่ย
ต่อไปฐานที่ 4อาจารย์
ครับ ครับ
vital interest สมมติมีคนหนึ่งเป็นฝรั่งมา
ครับ
ประสบอุบัติเหตุ
อืม
สลบไป ต้องให้เลือด อาจารย์ต้องโทรไปหาคนนี้มาจากอเมริกานะ
เออครอบครัวเขา
โทรไปที่โรงพยาบาลที่วอชิงตันดีซีบอกคนนี้ กรุ๊ปเลือดอะไร
อ๋อคือต้องเช็คประวัติไป
และอาจารย์ว่าเขาจะบอกไหมปกติไม่มีทางแต่มันจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไม่บอกหรอกอาจารย์ เออ
ต้องบอกถ้าเข้าฐานนี้ต้องบอกเพื่อชีวิตรอดอาจารย์
อืม อืม อืม
แต่เข้าใจไหมอันนี้คือ
เข้าใจละเพื่อความรอด
ถ้าภาษาชาวบ้านก็เรียกเวฟ
อืม
ก็คืออ่ะ ไม่ผิด
อืม
คนให้ไม่ผิดถ้าโรงพยาบาลที่อเมริกาให้เขาก็ไม่ผิด GDPR นะ
ครับอืม
ต่อไปฐานที่5อันนี้กว้างอาจารย์ รู้อาจารย์เรียนกฎหมายมาเขาเรียกประโยชน์สาธารณะ กว้างนะอาจารย์
กว้างจังอาจารย์สาธารณะ
ถ้าเข้าไปประโยชน์สาธารณะเนี่ยก็คือได้เพราะว่ามันเป็นประโยชน์สาธารณะ
มันคืออะไรยกตัวอย่างครับอาจารย์
มันก็เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าไงอ่ะพอเราทำแล้วมันได้ประโยชน์ต่อสาธารณะส่วนรวม
ครับ
เอาข้อมูลให้แล้วมันแบบว่า เราอาจจะต้องเสียข้อมูลส่วนบุคคลออกไปแต่โดยรวมรัฐเลิศ
อืม ได้
ชาวประเทศเขาได้อะไรเงี้ย
อ๋ออืม
นะมันยกตัวอย่างยากเหมือนกันนะอาจารย์เพราะมันก็กว้างนะไปข้อ6เลยดีกว่า
ยากเหมือนกันอาจารย์
legitimate interest
อือฮึ
อันนี้คือ บรรทัดที่ว่าอาจารย์ไปทำแล้วอาจารย์ได้ประโยชน์
อืม
อย่างเช่นอาจารย์อยากจะเทรดคริปโตเคอเรนซี
ครับ
แล้วเขาบอกเนี่ย อาจารย์ต้องทำ eKYC เคยได้ยินไหม Electronic นะครับ Know Your Customer
อือฮึ
อาจารย์ต้องเอาประชาชนมา ถ่ายเขาก็ไม่เอานะอาจารย์ เขาให้อาจารย์เนี่ยถือนะ
อ๋อสแกน
ไม่ให้อาจารย์ถือแล้วหันหน้าประชาชนออก
อ่า
แล้วก็ยืนยิ้ม ให้หน้ามันเหมือนในบัตรเนี่ย ตลกมากเลยว่าทำทำไมวะแต่ก็ต้องทำ
<laughs> เออ ครับ ครับ
พอถ่ายเสร็จเอาภาพนี้ส่งให้เขา
อืม
เขาอยากรู้ว่าอาจารย์เป็นเจ้าของบัตรประชาชนหรือเปล่า
เออ
ยังไม่จบ
เนี่ย
เขาบอกข้างหลังบัตรมีเลเซอร์ไหมหรอ
เออ
เลเซอร์ ID อ่ะใส่ไปด้วย
โอ้โห
โอ้อันนี้หนักมากเลยของข้อมูลเยอะมากแล้วก็เทรดคริปโตเนี่ยไม่จบนะอาจารย์
โอ้โห อันนี้หนักมากอาจารย์ ครับ
eKYC ต้องทำ CDD อีก
อ่ะ
Customer Due Diligence อาจารย์ต้องส่ง statement ให้เขา6 เดือน
ย้อนหลัง
ย้อนหลังว่าอาจารย์ไม่ได้มาฟอกเงิน
อืม โอ้อาจารย์นี่มันเยอะนะอาจารย์
ส่วนบุคคลไหมอาจารย์
ไม่รู้จะส่วนยังไง
แต่ว่ามันเป็น legitimate interest ที่อาจารย์ได้ประโยชน์
ครับ
ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ้าว
อืม
บริษัทได้อาจารย์ได้อะไรก็แล้วแต่ก็สมยอมกันเอง
อืม
ตกลงกันเอง
นี่คือจะเข้าหกฐานยังไงนี่ครบเลยหกฐานเลย
เข้าฐานแต่ว่าฐานที่มันง่ายสุดอาจารย์ตั้งแต่อาจารย์ฟังมาผมว่าฐาน1ฐาน2อาจารย์ฟังเก็ตสุด
ครับ
ก็คือยอมกันดื้อขอกันดื้อๆเลย
ดื้อๆนี่แหละ
แล้วก็ทำสัญญากันแต่ฐานอื่นเนี่ยมันจะเริ่มตีความละไอ้กฎหมายมันยังไง
ครับ ครับ อืม
กฎหมายพรบฉบับไหนยิ่ง
หยุด
ไอ้อะไรนะไอ้
ขอเลื่อนเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเนี่ย
ประโยชน์สาธารณะเนี่ย
ครับ
ยังนึกว่ามันตรงไหนยังไงเพราะมันกว้างมากใช่ไหมอาจารย์แต่ถ้าเกิดต้องเอาข้อมูลมาเพื่อให้สาธารณะได้ประโยชน์
กว้างอาจารย์
ในเวลาอะไรช่วงเวลาใดที่รัฐบาลต้องการหรืออะไรต่างพวกนี้มันก็
ครับนั่นคือส่วนใหญ่เป็นภาครัฐนะฐานนี้ ที่จะได้ประโยชน์
ใช่ ใช่แล้วมันยังมีอีกนะอาจารย์ว่าในมาตรา4เนี่ยของพรบเรานะ
ครับ ครับ
มีการเวฟด้วยนะอาจารย์
อืม
เช่น National Credit Bureau
อ่าฮะ
จะไปขอลบไอ้ forgotten อะไรไม่ได้นะ
ไม่ได้
เพราะอาจารย์เคยเบี้ยวหนี้เขาก็ต้องเก็บไว้
ต้องเก็บไว้ครับ
ใช่ไหมอะไรเงี้ยหรือว่าพวกวุฒิสภาวุฒิสมาชิก
อืม
ท่านสสหลายแหล่ สื่อมวลชนมันจะมีเวฟบางอย่างที่หมายความว่าหรือว่าอาจารย์ถ่ายรูปกับครอบครัวอยู่ในบ้าน
ครับ ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยว
อืม
มันจะมีส่วนที่แบบไม่เกี่ยวอะไรกับพรบตัวนี้
ครับ
ที่ยกเว้นอยู่ในมาตรา4
อืม
อันนี้ก็ต้องไปดูเรา
โอ้โหดูแล้ว
ละเอียดมากอาจารย์ละเอียดมากละเอียดมาก
ละเอียด ซึ่งอาจารย์ออสเนี่ยก็เคยพูดถึงเรื่องพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
ให้กับท่านผู้ชมฟังไปแล้วนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมตระหนักนั่นคือความสำคัญเลยนะครับว่าวันนี้จริงความสำคัญเป็นอย่างไรบ้างนะครับอาจารย์น็อตครับตอนท้ายครับอาจารย์น็อตอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมไหมครับ
ครับ ครับ ครับอยากจะฝากว่า ต้องมีการเตรียมตัวก่อน
ครับ
บังคับใช้นะคืออยากให้หนึ่งไปศึกษาสาระสำคัญ
ของพรบ
ใช่ให้เข้าใจจะไปเรียนไปอบรมไปแล้วก็แต่
ครับ ครับ
หลักการมันเป็นยังไงจากนั้น
หาอ่านได้ที่ไหนครับโทษนะครับอาจารย์ที่เว็บไซต์ได้เลย
ก็พิมพ์คำว่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้เลย
ก็ ขึ้นเลย
หรือพิมพ์ชื่อผมปริญญาหอมเอนก
ก็มี
กรุงเทพธุรกิจ
ครับ
ผมจะมีบล็อกของผมอยู่
ครับ
ไปอ่านได้นะ
ครับ
แล้วก็ พูดถึงว่าอาจารย์ต้องมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ทุกบริษัทในประเทศไทยต้องมีเจ้าหน้าที่คนนี้
ต่อไปนี้นะครับท่าน
เป็นเจ้าหน้าที่ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่า DPO อาจารย์
ครับ
Data Protection Officer บางคนบอกโอ้ยต้องมี headcount เพิ่มต้องจ้าง
นี่ อืม
คนมีความรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่เป็นไรอาจารย์เขาให้ outsource ได้
อืม
เหมือนอาจารย์จ้างสำนักงานบัญชี
ครับเอาซอสได้ต่อไปนี้ทุกองค์กรต้องมีแล้ว
ทำได้เลยทำได้เลยครับ ใช่ครับแล้วก็เราต้องมีบทบาทว่าใครเป็นเจ้าของข้อมูล
ครับ อืม
ใครเป็นผู้ควบคุม
นะฮะ
แล้วมันมีผู้ประมวลผลอีกนะอาจารย์
อ่า
เรา Data ลูกค้าเราไปให้เขาออกบัตรเครดิตให้ปริ้นให้เขาก็เป็นคนที่ประมวลผลอีก
อ่า อ่า อืม ประมวลผล
แล้วก็อย่าลืมเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูล DPO เป็นมนุษย์ตัวเป็น
อืม
มีชื่อมีหน้ามีรูปมีเบอร์โทรมีอีเมลเพื่อเอาไว้ติดต่อกับ
อืม
regulator สำนักงานคุ้มครองข้อมูลคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
อืมโอ้โหนี่เยอะเลยครับนี่ที่อาจารย์น้อยอยากฝากกับท่านผู้ชมนะครับว่าวันนี้เองเนี่ยจะต้องตระหนักแล้วนะครับโดยเฉพาะหลายองค์กรนะครับซึ่งเป็นเสมือน
ครับ
controller นะครับซึ่งจะต้องควบคุมข้อมูลทั้งหมด
ครับ
นะครับของทุกท่านนะครับก็ต้องอยากให้ตระหนักนะครับวันนี้รายการคิดเพื่อชาตินะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปริญญาหอมเอนกนะครับที่ให้เกียรติมาให้ความรู้สร้างความตระหนักให้กับท่านผู้ชมกับโดยเฉพาะเจ้าของกิจการต่อไปนี้จะต้องตระหนักถึงเรื่องข้อมูลเป็นอย่างสูงนะครับ
ยินดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการดีๆมีสาระอย่างนี้ได้เป็นประจำนะครับที่สถานีโทรทัศน์ TNN วันนี้กับผมชยันต์เจริญโชคทวีพร้อมทั้งอาจารย์ปริญญาหอมเอนกก็ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ